Body, baby, show me.
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม่ทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม
เย
Minecraft ใน Minecraft
อือหือ
เอาชีวิตรอดใน part ที่สิบหก
อืม
ใช่ป่ะพี่
ใช่ครับผม part ที่สิบหกแล้วนะครับผมตอนนี้ ตอน part ที่สิบหกเรามีอะไรอัปเดตนะครับ
เยอะ
คือของหายครับผม
คือไม่ต้องสงสัยนะว่าแบบพี่เวฟทำไมรั้วพี่หายไปไหนอะพี่ก็คือว่าตอนที่เราแก้ bug อะ
<laughs> เออ
เราจะต้องเอา mod ออกก่อน
ใช่
ใช่เราก็เลยต้องของมันก็เลยรีเว้ยซึ่งผมจะต้องมาวางอันนี้ไว้ไว้เผื่อไว้ก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ย เอ็น พี ซี มันออกแน่นอนแล้วก็แกะ
โอ้ไม่ต้องทำงานพี่ <laughs> หายไปแล้ว
<laughs>
ต้องทำงานกูหายไปแล้ว
คือ มันเป็นผลจากการหายไปไปเพราะว่านั่นแหละ
เว็บ
เออ
ตู้เย็นกูของหายหมดตู้เย็นเลย
ฮะ <laughs> เออตกใจพี่พี่มันเป็นเพราะว่ามัน
อ่ะอุตส่าห์พามาหาใส่ตู้เย็นไว้
บั๊กไปพี่
ฮะ
คือถ้ามังกรมันไม่บั๊กมันก็ไม่เป็นอย่างนี้นะเว้ย
อ๋อต้องต้องโทษมังกร
เออพี่ต้องโทษมังกรมังกรมันบั๊ก
อ๋อหรือว่าใช่เหรอ
โอ้โถความจริงผมไม่อยากจะทำอะไรเลยอย่างนี้เลยนะเว้ย
เออใช่ป่ะ
ว่าคือต่อจาก part ที่แล้วเว้ยคือเราไม่มีเหล็กครับ
ใช่
ใช่เดี๋ยว part นี้ผมว่าเราต้องไปหาเหล็กซึ่งเรามีป้ายชื่ออยู่แล้วนะผมมาค้นดูแล้วมันมีป้ายชื่ออยู่เว้ยแต่ก่อนอื่นเลยขอปิดแอร์แป๊บนึง
เรา โอ้โหจบละแอร์เกียว
ไปพี่ซึ่งตอนเนี้ยพี่รู้ป่ะ
หืม
สังเกตเลย pickaxe อยู่ในกล่องเนี่ยเห็นป่ะกล่องเนี่ยก็เนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันคือ pickaxe ที่ผมใช้ขุดในการ
อ๋อ
ในการฟาร์มใช่คือแล้วมันก็ฟาร์ม
เฮ้ยพี่ขออันนึงเลยพี่เอาไปรวม
โคตรเยอะเฮ้ยแป๊บนึงนะอ๋อตกใจนึกว่าแอร์ไม่ปิด
ทางเราหายไปไหนอ่ะอ๋อนี่
อะไรนะ
ทางทางอ่าไปรวมกัน
ประสิทธิภาพสี่คงทน thank you เรียบร้อยไปเดี๋ยววันนี้นะผมเราจะต้องไปหาเหล็กกันก่อนที่เราจะไปทำเขาเรียกว่าอะไร
ของพี่เสียงเดียว ใช่ฮะทำเอ Enderman
เออเอ๊ะเรือหน้าบ้านหายหมดเลยว่ะ
อะไร ฮะ
เรือเรือหน้าบ้านไม่มีแล้ว
โอ้ โล่งเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมว่าเราไปหาเหล็กกันมาสักกี่สักสักสักสามสิบอันแล้วกัน
ใช่เอาไป
เออน่าน่าจะพอนะเหล็กประมาณ
พวกตู้พี่หายหมดเลย
สักสาม สามสิบพอป่ะพี่
อ่าเหล็กโอ้สักกองหนึ่งไปคนละสามสิบ
อ่าเนาะ
ใช่แล้วเราจะไปหาเหมืองที่ไหนเนี่ย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปหาเหล็กกันเนี่ยคือถามว่าทำไมเราต้องหาเหล็กคือเราต้องเอาไปทำท่อส่งแล้วก็ทำรางรถไฟแล้วก็ทำอ่ารถไฟใช่คือเราต้องทำแบบว่าหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง
ใช่ ใช่ครับผม
มาเตรียมแล้วก็เพียบพร้อมให้หมดทุกอย่างซึ่งตอนนี้กูต้องการเหล็กแล้วกูจะลงไปยังไง
อือหือใช่เอ่ออะ
เราจะมาทำการ เวฟสายตรง ไปเรื่อยๆ โอเคทุกคนนะครับผมก่อนอื่นเลยนะที่จะต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมใครที่ว่างๆช่วงนี้นะครับผมช่วงโควิด สิบเก้า เนาะที่ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรดูก็สามารถเข้าไปดู พี เอฟ Live Stream ที่ Nimo ที วี ได้นะครับ พี เอฟ Live
ใช่ครับผม
บ่ายโมงแล้วก็หกโมงเย็นทุกวันนะครับ แต่ว่า
เย
ไลฟ์หลักๆน่าจะเป็นหกโมงเย็นเนาะ
้ย อ๋อตอนหลักๆเลยใช่ปะ
เออแล้วก็ล่าสุดเว้ยทุกคน
อะไร
คือมันก็ล่าสุดมันก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
หืม
ล่าสุดจะมีจะมีเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เปิดเออซึ่งตอนนี้
อ๋อ
จะถ้าลงคลิปนี้ไปมันน่าจะเสร็จแล้วมั้งไม่แน่ใจว่ามันจะเสร็จ
ใช่ใช่ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะแต่ว่าก็น่าจะเสร็จเสร็จแล้วแหละเออก็ฝากทุกคนเข้าไปเล่นก็ได้นะครับซึ่งเราจะทำคลิปสอนวิธีการเข้าเล่นอีกทีหนึ่งใช่แล้วก็มีแบบว่าอะไรรู้ป่ะพี่
หืมอะไรเอ่ย
พี่เวฟครับพี่เวฟพีพีโกงพี่ม่อนนะครับพี่คือแบบ
<laughs>
พี่ทำไมขี้โกงพี่ม่อนอย่างนี้อะครับพี่ซึ่งน้องๆที่แบบไม่ได้รู้อะไรก็
เออ ก็ไม่รู้ต่อไป
เออใช่คือแบบคือแบบ
<laughs> ใช่
หาบอกว่าเราโกงพี่ม่อนแล้วที่พี่ม่อนโกงพี่เฟรมโกงพี่เอกโกงพี่โบ๊ทโกงทุกคนมาแล้วมันคืออะไร
เออ ใช่ครับผมคือเราก็แค่โกงกลับเองครับผมแต่ไม่รู้ว่าม่อนมันจะโกงหรือเปล่านะ
เออ เออโกงมาโกงกลับไม่โกง <laughs> ใช่ฮะทุกคนซึ่งการโกงครั้งนั้นมันก็ได้รับแบบการยืนยันจากพี่เอกพี่โบ๊ทแล้วก็พี่เฟรมแล้วก็พี่ทามไปที่เรียบร้อยแล้วฮะว่า
ใช่ เออยืนยันว่าอะไร
เราควรที่จะโกงมันบ้าง
ใช
เออให้มันรู้สึกว่าแบบมันโดนโกงอ่ะทุกคนเออคือไอ้ม่อนเนี่ยแบบคือแบบมันไปโกงชาวบ้านเขาไปเยอะไงเออมันก็เลยต้องแบบสมควรโดนอ่ะเออประมาณนั้นประมาณนั้นพี่เวฟครับถ้าพี่โกงอย่างเงี้ยผมจะเลิกติดตามพี่เชิญฮะไม่ว่าหรอก
่ ชิบละ
<laughs> เชิญเลยเชิญเลยไปดู channel
<laughs> พี่ม่อนเขาโกงพวกน้องยังติดตามมาคิดดูเอาเออ
เออดูพี่ม่อนก็เหมือนดูพี่นั่นแหละเพราะว่าเราก็
<laughs>
กลุ่มเดียวกันอ่ะ
เออกลุ่มเดียวกัน
เออผมไม่ได้ ใช่
คือจะให้คิดแค่ว่าประมาณว่าคือเราอยู่กลุ่มเดียวกันอะเราแกล้งกันได้เว้ยไม่มีใครโกรธกันอยู่แล้วเออแต่ถ้าเราไปเล่นกับกลุ่มอื่นอะไรเงี้ยอย่าโกงครับเชื่อดิ
เออ
<laughs> เขาจะดราม่าเรา
เออแต่ว่าเราไม่ไปโกงกับชาวบ้านชาวช่องเขานะ
<laughs> ใช่
เราจะโกงกันเอง
เดี๋ยวนะ
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
โกงกันเอง
ก็จะมีแบบ พี่ครับพี่เนี่ยโกงพี่ม่อนผมจะเลิกเชิญฮะเชิญเชิญ
<laughs> เสียน้องคนเดียวพี่ก็ไม่เสียหายหรอกน้องๆเลย
<laughs> แต่ถามว่าเราจะโกงไอ้ม่อนอีกไหมเราจะรอดูเอ่อน้องม่อนนะครับว่าเขาจะเป็นคนที่แบบ
<laughs> ใช่
ไปหาโกงชาวบ้านเขาอีกหรือเปล่าไง
เออเราแค่แบบดัดนิสัย
เออถ้าไอ้ม่อนมันไปหาโกงชาวบ้านเขาอีกก็นั่นแหละนะ
โดนอีกรอบ
เออแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือที่แข่งกันไปรอบที่แล้วอ่ะเออเห็นไหมไอ้ม่อนมันก็ใช้เอ็กเรย์เหมือนกันนะ
<laughs> อือฮึ เออใช่เหรอ
เออมันบอกว่ามันใช้เอ็กเรย์
โอ้ไอ้ขี้โกง
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
<laughs> เออ
คือแบบไม่อยากพูดหรอกครับแต่ว่าพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าใส่ร้ายกัน
เออเห็นไหมน่ะโอ้
เออเห็นไหมแต่คนมันชั่ว
พี่ม่อนยังเขาตั้งใจจะโกงเราตั้งแต่แรกแล้วอ่ะเออเห็นไหม
เออมันจะโกงไงใช่ไหมนี่ดีนั่นแหละโกงเจอโกง
โกงเจอโกงกลายเป็นโกงโกง
เดี๋ยวนะ พี่ได้เหล็กเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ที่ยังไม่ได้เลย
เฮ้ยนี่จะให้กูฟาร์มคนเดียวเลย
จริงจัง
ผมได้ยี่สิบสองอันแล้วอ่ะ
เจ้ย คือมันไม่มีเหมืองแล้ววิ่งมาตั้งไกลแล้วเนี่ย
ผมกำลังมา โอ้พระเจ้า
อ๋อมีละ
กูเจอ เหมืองเอ้ยเหมืองปะวะ ใช่เหมืองปะทุกคน ใช่ด้วยเถิดข้าขอร้องใช่
อันนี้เหมือง จึ๊บจึ๊บ
ไม่ใช่ปะ เสียใจจริงๆที่มันไม่ใช่เหมือง ฮัลโหลเอ้ยเจอถ่านไปหาถ่านกลับบ้านได้ พี่ไม่เรามีโชคลาภปะวะ
ของพี่ไม่มีโชคลาภอ่ะ
คือตอนนี้เรายังไม่ได้โชคลาภใช่ไหม
อ่ะฮะ ตอนนี้พี่มีแต่นุ่มนวลโง่ๆหนึ่ง
โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีนุ่มนวล
<laughs> เดี๋ยวมันช้าเพราะนุ่มนวลนี่แหละ
คือ คือตอนแรกอ่ะคือถามว่าพี่เวฟครับแล้วพี่เวฟแก้บั๊กมังกรยังไงเนาะก็มีน้องถามว่าก็คือเอา mod ออกครับแล้วก็เอา mod ใส่เข้ามาใหม่
ใช่
item mod หลายๆอันมันเลยหายแล้วถามว่าพี่เวฟแล้วทำไมตะหลิวพี่เฟรมไม่หายเพราะว่าตอนที่ผมนั่งแก้พี่เฟรมไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์
อ๋อ เออถ้าอยู่ก็พี่ก็ร้องไห้งอแงอะไรแต่อยู่พี่หลายชั้น
ใช่ถ้าถ้าพี่เฟรมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มันก็บินไปด้วยฮะทุกคน เฮ้ยผมได้ยี่สิบแปดแล้วว่ะพี่
ใช่ เฮ้ยทำไมคุณเร็วยังเลยคุณรีบเหรอ
นี่มึงจะได้กับเขาบ้างไหมเนี่ย
คือได้ได้ไปตั้งสามเม็ดแล้วเนี่ย
เราจะต้องทำให้ได้ <laughs> เท่าไหร่นะ
สามเม็ด
สามเมตร
เออสี่แล้วแหละสี่แล้ว
อุ้ยโอ้โหเจอเหมืองใหญ่
เออ
โอ้ยบอกเลยว่าขอแค่เจอเหมืองใหญ่แค่นี้เราก็จะสามารถฟาร์มเหล็กโอ้โห
ใช่ ตอนนี้พี่ก็เจอไอเนี่ยไอเลวิน
โอ้โห
ก็จัดซะ
เจอลาพีส
เฮ้ยลงไปลึกขนาดได้เลย
เออลึกดิ
ถ้าเจอเพชรเอามาด้วยแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ก็ขาดแคลนเพชรเหมือนกัน
ลาพีส แล้วก็มีเหล็กอยู่ข้างบนล่ะเดี๋ยวนะเหล็กอยู่ข้างบน นี่ไง เหล็กจ๋าขอหน่อยนะจ๊ะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
แล้วก็มี skeleton ด้วยเมื่อกี้ที่ยิงเราใช่ไหม
อืม
สี่สิบสี่สิบห้าแล้วอะ
อ่ะ โอ้
ลืมเปิด
หาคนเดียวก็ได้มั้งเนี่ย
สี่สิบห้าแล้วสี่สิบห้าแล้ว
หาคนเดียวก็ได้มั้ง
เอาไปสักประมาณท่อส่งมันต้องใช้ประมาณเก้าท่อพี่
เก้าท่อกะ
ใช่มันต้องใช้ท่อส่ง
ท่อละกี่อันอะ
เก้าท่อส่ง
ท่อหนึ่งมันต้องใช้กี่อันอะ
เก้า ท่อส่งอันหนึ่งมันต้องใช้ห้า
โอ้ห้าอัน
ห้าอันใช่แล้วก็เราต้องใช้รางรถไฟแล้วก็ต้องใช้ในการทำไอ้นั่นด้วยอะไรนะ
สี่สิบห้าอันสี่สิบห้าอัน ใช่
ไอ้
ทำอย่างนี้
ที่ให้ให้ไอ้ตัวหนอนมันขี่อ่ะ
อ๋อไอ รถราง
เออรถรางใช่เราต้องใช้รถรางด้วย
เฮ้ยรถรางเลยเหรอวะ โอเคโอเคไม่หวั่นอยู่แล้วคือเราได้เยอะละ
โอเคตอนนี้ผมได้ประมาณกองนะน่าจะได้นะ กองหนึ่ง
โอเคได้เหรอ
ไปทุกคนเดี๋ยวเรา
โอ้ไม่ต้องใช้พี่แล้วมั้ง
มุ่งหน้ากลับบ้านหน่อยครับผมรู้ว่า
<laughs> มันขนาดนั้น
ทีนี้หลายๆคนที่เล่น
จบจบ
Minecraft ก็น่าจะเคยใช้
ใช่
หาทางกลับไม่เจอขุดตรงอย่างเดียว
จบจบ เบบอยู่แถวบ้านไหม
มาเร็ว อะไรนะพี่
แล้วที่แถวบ้านปะ
ไม่ผมอยู่เอ่อตรงที่เทพเจ้ามังกรอยู่อะไอ้ดราก้อนบอลน่ะ
ฮะ อ๋อโอ้โห
ใช่ผมอยู่ตรงดราก้อนบอลเลยตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับ
ไกลอยู่เนาะ
ไอ้ตายอุ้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 ยไอ้ตายเสร็จเรนเราเราเดินทางกลับบ้านอุ้ยโอ้โหลำบากเหลือเกินเส้นทาง
ถึงปะวะ
ไปกลับบ้านเดี๋ยวทุกคนตอนนี้เราได้ของกันเรียบร้อย
ถึง อุ้ยถึงเว้ย โอเค
เอ้า
พี่ได้มาแค่ครึ่งกองเออ
ใครขโมยเรือกูเนี่ย ฮัลโหล ใครขโมเอ้า
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะพี่อยู่ไกลนะตอนเนี้ย
อ๋อ ใจตกใจตกใจเรือหายเรือหาย
ขโมยเรือเลยวะพี่เก้เองดุเลยวะ
ก็ตกใจคือแบบเผื่อมันมีโจรมาขโมยเรือ
อ๋ออันนี้พี่บอกไว้ก่อนเลยพี่ไม่ได้ขโมยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
เฮ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วเออไงเรือนี่แบบเรือเรือนี่ไม้พายนี่พายนะเออแต่ตัวเรายืนนิ่ง
เอออะไร อ๋อ โอเคโอเค
เออนั่งนิ่งๆเลยเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ถึง
นี่แหละมันคือระบบอัตโนมัติไง
เราต้อง เอออัตโนมัติอัตโนมัติ
ไม่เรือฟรีมาทุกคน
เรือออโต้ <chuckles> โอเคมาเดี๋ยวเราไปเผาเหล็กไว้ก่อนเลยคือเราเผาไว้ประมาณสัก หมดเลยแล้วกันเนาะ
เผาไปหมดไปเลยก็ได้
เอานี่มาเผาไว้เพราะว่าเรามีเตาหลอมฮะใช่มันเป็นเตาหลอมแบบ
ใช่
ยอดเยี่ยว เพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยมาทำเตาหลอม
โอ้สวยมากเลยบ้านเรา
เตาหลอมอีกอันนึงมันต้องใช้นี่นี่ทุกคน พี่บ้านเรามีหินเรียบโอ้นี่ไงหินเรียบ
ทำไม
มันต้องใช้เตาหลอมอันนี้มันต้องใช้ หินเรียบยังไงอ่ะมันคือแบบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหินเรียบพี่มี
เผาอยู่พี่เผาอยู่เผาอยู่
เนี่ยเดี๋ยวไปเอาหินเรียบพี่เนี่ย
ไม่ไม่หินเรียบแบบไอ้แบบสวยๆอ่ะ
อันนี้หินธรรมดาด้วยว่ะ
อ่ะเผาไว้
หินธรรมดาหินธรรมดา
เรียบร้อย อันนี้อันนี้เดี๋ยวเราเราใส่เราใส่เราใส่ เออ
เราจะมีเตาเผาแค่อันเดียวเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเราทำใช่ไหมทุกคนมันคราฟยังไงวะเป็นหนึ่งขอดูก่อนนะ วิธีการคราฟมันน่าจะประมาณอ่ะเดี๋ยวดูในนี้ก็ได้ วิธีการคราฟเตา เตา อ๋อเออถูกต้องแล้วใช้เหล็กประมาณห้าอัน
เตาเผา เตาเผาเหล็ก
ใช่เตาเผาเหล็ก เราต้องมีเตาเผาเหล็กเพิ่มอีกเตาหนึ่ง
ไหนทำให้หน่อยอันหนึ่งดิทำให้หน่อยอันหนึ่งพี่จะเอาไปเผา
อ่ะพี่วางละ
โอเค
เผาดิเผาดิ เอาเอาถ่านอะ
ลืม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 
ถ่านถ่าน
อ่าเรียบร้อยเราได้เหล็กมาตั้งหนึ่งอันแล้ว
ถ่านถ่าน เออเรียบร้อยแค่นี้เราก็จะมี บ้านที่โคตรรกเลยว่ะ
ใช่
เดี๋ยวนะนี่เก็บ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 
ตอนแรกก็คิดว่าบ้านเราใหญ่ละตอนนี้เล็กละ
เออตอนแรกบ้านแบบดูโคตรเบลเลอร์เดี๋ยวนะอันนี้มา
ไอ้กล่องเนี่ยจริงๆเราไม่ได้เอาวางนี่เราไม่ได้ไปวางที่อื่น
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยย้ายเดี๋ยวค่อยย้าย
เออ
ก็ไอ้ใช่เราต้องการหีบเก้าอันแล้วก็ต้องการอันนี้สองอันหีบธรรมดาแล้วก็ต้องการขนแกะด้วยประมาณอ่ะขนแกะไปนิดหน่อยแล้วก็ต้องการ
ขวานโชคลาภ
บล็อก
ต้องการอะไร
แล้วก็ต้องการเดี๋ยวนะ รางรถไฟใช่ไหมรางรถไฟ
ใช่ จุ๊บจุ๊บโอเค
อ่ะรถรางแล้วก็เราคราฟรางรถไฟไปด้วยอันหนึ่ง รางรถไฟ อ่ะคราฟเองก็ได้ปะ อ่ะเรียบร้อย
พอไหมอะตอนเนี้ย
ตอนนี้เหล็กเราขาดประมาณพี่ได้เหล็กไปกี่อัน
สิบสอง
สิบสองเอามาดิ เราทำท่อส่งได้แค่สี่อันเองอะ
สี่อัน <laughs> เราทำแค่สี่ช่องดีปะ
ขาดอีก ขาดอีกขาดอีกห้า
ไอ้ห้าละโอเค
น่าจะเผาพอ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 
พออยู่พออยู่
เอออันนี้พออยู่โอเคเฮ้ยพี่เราย้ายนี่ไหม
ย้ายแหละ
อะไรวะเนี่ย
กล่องเนี่ยนะ
กระเด็นหนึ่งสิบภาพสามธนูเราก็ยังดีอันนี้มีพลังยิงสี่ของเราเป็นพลังยิงห้าแล้วทุกคนแล้วก็มีประสิทธิภาพสี่
ชื่อ
เย้ยอันนี้คือ
นี
อ๋ออันนี้
่
ของสองอันผมจะพยายามยังไม่ enchant นะหรือหรือว่าเรา enchant
ทำไมอ่ะ ทำไมคุณไม่เอ็นชาร์จนะครับ
ตกใจไปไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่เรา
ประสิทธิภาพสามกระเด็น
enchant หนังสือดิ
ประเด็นยิงสี่
แปมจอเกาะแบมคงทนเอ้ยได้คงทน
ประสิทธิภาพสี่เหรอ
ชาร์จเร็วหนึ่ง หกเกาะสามเอ้ยไม่ได้คงทนว่ะ
ของคนเหรอเฮ้ยของดี
เออคงทนของดีมากเลยเดี๋ยวนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องการหนังสือเอ้ยเรามีหนัง
หนังสือเราหมดยัง
หนังสือเพิ่มมาพี่ ไม่ผมจะ enchant เอาของไว้ในหนังสือให้หมดไง
ใช่ไงพี่ตอนนี้พี่มีเวลอยู่พี่ได้เอาใส่ไว้
เออว่าเราเวลใส่หนังสือไว้น่าจะคุ้มกว่านะทุกคนมีป่ะมีป่ะ
ใช่ของทนสาม
กระดาษนี่ไง
ชาร์จเร็ว
เออ
เจาะเกาะ
เดี๋ยวเรามาลอง craft กันดูทุกคน เฮ้ยเวชาร์
อะไร
ได้มาเก้าเล่มเหรอมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอหน่อยขอหน่อยขอบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงผมขอ enchant ผมเลเวลผมมีเจ็ดสิบแปดอ่ะ
โอ้คนเยอะ
เฮ้ยพี่ผมได้เบาดูคุณนก
ใช่เหรอก็ดี
ชาร์จเร็วหนึ่ง กวัดแกว่งดาบการป้องกันสี่
โอ้โห
โชคลาภสองการกระดอนแล้วก็ประสิทธิภาพโอ้โหได้เปลวไฟด้วย
โชคลาภสอง
โอ้โห เฮ้ยพี่พี่
หืม
เอ่อทำหีบเพิ่มมาหนึ่งดิ
ทำหีบเพิ่มเลยเหรอมันเยอะขนาดนี้เลย
เออมันมันมันควรจะเป็นหีบแยกอ่ะ
มันล้นมันล้นโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ควรจะเป็นหีบแยกอ่ะเอามาดิเดี๋ยวผมว่ามันต้องมันต้องใช้หีบแยกอ่ะ
ทำกัน จริงๆเรามีตู้เย็นอยู่ข้างๆไว้ตอนนี้มันหายไปแล้วอ่ะคิดถึง
เออใช่ตู้เย็นเรามันสูญพันธุ์มาแล้วอ่ะพี่ นี่เราเราเราค่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
รังผึ้ง
เฮ้ยเบาดูขนนกต้องเป็นของผมนะเว้ย
กองแก้วใต้น้ำเหรอ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ยอมด้วย
เปลวไฟ
โอ้โห
เฮ้ยผมไม่เอาหรอกโอ้คุณผมยังไม่มีนี่เลย
ไอเทมแบบ ไอเทมแบบโคตรรักอ่ะมาดูขนนกอ่ะ
กัดเฮ้ยพี่ขอกัดแกว่งดาบแล้วกัน
นี่เราได้แล้ว ป้ายชื่อป้ายชื่อป้ายชื่อ
โอเค โอ้รวย
ป้ายชื่ออยู่ไหน
โอ้
ป้ายชื่อ
เราห้าชั้นแล้วทุกคน
โอเค ป้ายชื่อชื่อว่า อีอีแล้วกันเดี๋ยวได้ได้
ชื่อน้องอีเหรอวะโอ้โห
น้องอีอีเดี๋ยวได้ได้อีอี
ยอดเลย ไปะเราพร้อมยังเราจะได้ไปทำ
มาพร้อมแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปทำการ
อือหือ
สร้างเขาเรียกว่าอะไร
เออสร้าง
สร้างที่ปั๊มเลเวล
ใช่ครับผม
แล้วเราก็จะมีเลเวลแบบว่า infinity นะครับผมหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยพี่ว่าเราควรที่จะไปนี่ไปทำฟาร์ม
ใช่ ฮะ
บี บี ซี ต่อ
เออ
เออ
อันนี้คือเราลัดขั้นตอนนั่นน่ะใช่ปะ
แล้วก็เดี๋ยวต้องไป ต้องไปล่าสลามด้วย
ตอนแรก ตอนตอนแรกเราว่าจะทำหมู่บ้าน
<laughs>
เอ บี ซี ก่อนใช่ปะ
เออใช่ตอนแรกว่าจะทำหมู่บ้าน เอ บี ซี ก่อนเว้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมว่าเราค่อยไปล่าสลามเลยครับเพราะว่าเราต้องการเครื่องปั๊ม
อืม
เออเครื่องปั๊มเครื่องปั๊มอ้อยทุกคนเราขาดเครื่องปั๊มอ้อยไปไม่ได้แล้วใครเอาโต๊ะคราฟวางไว้ตรงนี้ไหม
ใช่ ปั๊มอ้อย อืมพี่เองพี่เองเอาไว้นี่แหละไว้เนี่ยเผื่อเราได้ใช้
<laughs> น่าจะเป็นโต๊ะคราฟที่เรามาวางไว้เพื่อสร้างไอ้ก็ไอ้นี่แหละ
เออแต่มันก็สวยดีนะสำหรับพี่ว่า
เฮ้ย ผมว่าทางตรงนี้เราควรที่จะทำให้มันเร็วกว่านี้ป่ะ
โอ้โหเร็วกว่านี้เหรอ
เราควรที่จะคราฟมอไซค์ไว้ไหมพี่
เออจริงไงจริง
เออว่าเราควรที่จะคราฟมอไซค์ไว้ขี่ในนรกอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่จ๊าบมาก
ขี่ในนรก
หมดแล้ว
เพื่อเพื่อมอไซค์เราดิฟลงลาวา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าขี่โง่เลย แล้ว เส้นทาง โคตรไกลครับผมเฮ้ยพี่พี่เราเดี๋ยวเดี๋ยวไป
โอ้ เนี่ยตรงเนี้ยพี่ว่าต้องวางโกคาร์ทไว้สักสองคัน
ทำไมอ่ะ
ขี่ไปขี่กลับ
อ๋อ
เออ
โอ้ยตกใจนึกว่าไม่ได้เอาไม้มาโอ้ยคนเอ้ยคนมา
เฮ้ย
นึกว่าไม่ได้เอาไม้มาอีกบ้าเอ้ย
ถึงเว็บไม่ได้เอาไม้มาแต่พี่ก็เอามา
เอามาปะ
เอามาเยอะอยู่
เออสวยพี่สวยเดี๋ยวเราจะไปเนี่ยตรงนี้ผมว่ามันไกลพอสมควรเลยนะเว้ยพี่เราควรที่จะแบบมีโคคาร์วิ่งอะเนาะ
ไกลมาก ใช่โกคาร์ทวิ่งเร็วมากเลยนะเห็นเงี้ย
เออแล้วข้างล่าง เดี๋ยวพี่ทำอะไรอ่ะ
หืม ทำหลังคาใช่
พี่ทำหลังคาเหรอ อ๋อหลังคา
กดมันว่างอะครับผม
แต่ว่าตรงนี้เราต้องใส่น้ำด้วยพี่เพราะว่าเวลาเจ้า Enderman ตกลงมาเนี่ยมันจะ warp ออกมาข้างนอก
อ๋อ
เออเราเลยต้องใส่น้ำบนหลังคาไปด้วยเพราะว่าไม่งั้น Enderman มันจะ warp ออกมา
หลังคามันเป็นชั้นสแลบอะ
เอ้ยเอาน้ำเอาน้ำไปดิ
มันมันขึ้นได้ไหมหลังหลังคาเป็นชั้นสแลบอะ
น้ำ หลังคาไม่รู้ว่ะแต่ว่าเอาเอาเอาน้ำไปก่อนเก็บเก็บเก็บน้ำหน่อยเก็บนะเก็บนะอย่าทิ้งนะ
ไหนอะ
น้ำน้ำข้างในอ่ะน้ำที่เอาไว้โดดลงอ่ะ
เหล็ก โอเคโอเคเอ่อม
เออี
เขาเรียกอะไรนะไอทางน้ำ
มี Ender Pearl ป่ะ
หึ
Ender Pearl
มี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 
ไม่ไม่ผมจะเอามีเท่าไหร่
สิบเมตร
เอา งั้นเอามา
เอามาเนี่ยเอามาเลย
พี่ว่าพอป่ะวะ
พอ
เออมันน่าจะเกิด
สิบเมตรเกินพอแล้วนะเอนเดอร์หนอนหนึ่งตัว
เออผมว่ามันน่าจะได้ Ender หนอนหนึ่งตัวสิบเม็ด เอ๊ะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยมันช่องใครไม่รู้ไม่ใช่ช่องผมแน่นอน
อะไร เอ้ยสั่นสั่น
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปทำเดี๋ยวทุกคน
เวฟนั่นแหละพี่ว่าเวฟแน่ๆเลย
แล้ว เดี๋ยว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 
หืม อะไร
มันลืมบ่อยจังวะมันนึง
เอาอะไรเด็อ๋อตรงนี้
มันมักลืมอ่ะมา
<laughs> เป็นไร มึงเป็นไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ย ตกไปตกคู่ด้วย
เก้าแล้วก็ต้องใส่ อันนี้ไปด้วยฮะทุกคน
ขึ้นไม่ได้
อ่ะปูผมไว้ด้วยไปเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อย
พี่ขึ้นมาขึ้นมากับผมได้ไหมขึ้นมากับผมได้ไหม
ทำไมไม่ทำด้านข้างวะเว็บ
ไม่ไม่พี่ขึ้นมากับผมก่อนเออเดี๋ยวมึงขึ้นมาก่อน
แป๊บนึง ทำไมอ่ะ
ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวช่วยทุบบันไดหน่อยไม่งั้น Enderman มันจะลงบันได
ลงบันไดได้เหรอ
เออมันลงบันไดได้
ของจริงว่ะ
มันฉลาดกว่าที่คิด โอเคเรียบร้อยทุกคน
นี่ Enderman หรือตัวอะไรวะเนี่ยทำไมฉลาดจังวะ
เดี๋ยวนะแล้วเราก็จะมาทำโต๊ะ craft ไปหนึ่งโต๊ะครับ
โอเคเดี๋ยวเราลงบันไดแล้วก็ตีไปด้วย
แล้วก็เราจะมาใช้นี่เออโมโจด้วย นี่วาง
แล้วเว็บจะลงยังไง
Ender Pearl
อ๋อ
หรือไม่ก็พี่ก็วางนะ
ไม่เดี๋ยวพี่ทำบันไดขึ้นไปดีกว่าทำไมบันไดขึ้นไปดีกว่า จากด้านข้าง
มาผมขอปิดเสียง Enderman ก่อนนะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดเสียง
โอ้ย
Enderman เนี่ยมันจะเกิดความบรรลัยแน่นอนเดี๋ยวนะเราจะมาทำการ
ใช่
ทำอย่างนี้ไอ้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
จึ๊บจึ๊บ
ปึ๊บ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 
จึ๊บ
ทำไม
ทีละหน่อย
อะไรอ่ะเพื่อน
ทีละหน่อย ทีละหน่อยทีละหน่อย
ทำไมพวกนายมาออกันอยู่ตรงนี้ล่ะเพื่อน เดี๋ยวนะอันนี้เราต้องวาง
รอ มันรอกินเวฟอยู่ป่ะ
หนึ่ง
จึ๊บโอเคแต่ตรงนี้
สอง อุ้ยโคตรเจ็บ สามโอ้พระเจ้า
อ่าตรงนี้ไว้ตี
พี่แรงมาก Ender Pearl แรงมาก
แน่นอนแน่นอนเดพโพแรงอยู่แล้ว
คือทำไมเวอร์ชันนี้ผมรู้สึกว่า Ender Pearl มันแรงกว่าเวอร์ชันอื่นวะ
ใช่เหรอไม่มีชุดเปล่า
เออ โอ้โหโคตรเจ็บ
เวฟไม่มีชุดเปล่า
โอ้พระเจ้า จะไป ไปดูนะ
โอเคถึง
เอ้ยว่าผมก็ใส่ชุดเกราะอะไรไข่มุก Enderman มัน โอ้โหเจ็บ
ไม่รู้ว่าไม่เกี่ยวกับชุดหรอกมั้ง
สามสามทีตายอ่ะพี่
ใช่เหรอ
เออคือมันแรงมาก
เฮ้ย เขาน่าจะแบบปรับประมาณว่าไม่ให้ใช้
ไม่รู้อะแต่ผมรู้สึกว่ามันแรงมาก
Enderman บ่อยมั้ง
โอ้ย โคตรเจ็บเดี๋ยวนะ เราต้องกินอาหารให้ เลือดฮิว <laughs> ไม่งั้น
เยอะเหี้ยเลือดฮิวอ่ะ
เลือดตาย โอ้โอ้
เฮ้ยเอาแล้ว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 โดนแล้ว
โอ้ไม่ drop เลย
ดีจ้า
เป็นไงนะ ขอกินก่อนพี่เหลือสามลูกสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย
ถ้าสามเม็ดนี้ไม่ drop เราจะต้องฟาร์มเอง โอ้โห
ชิวชิวชิว
โอ้โหเจ็บ
โดนไหมมีไหมมีไหม
เจ็บมากยัง
ยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอวิฟ
เออยัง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 
เวฟยังอีกเหรอวิฟ
อันนี้พี่อย่าบอกเราพี่ต่อบล็อกใหม่ขึ้นมา
รอลุ้นอยู่ หืม
ใช่ไหม
ไม่พี่ไม่ต่อ
เดี๋ยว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 
พี่แค่ใส่บันไดใหม่มา
เอ้ยเจอแล้วโอ้โหตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายมึงเอ้ยเออเรียบร้อย
เออเป็นไงล่ะ เกือบได้ใช้ตะหลิวค่าย Enderman ละ
โอ้โหตัวสุดท้ายเบ้ย เออตัวสุดท้ายพอดีเลยว่ะทุกคน ไปตรงกลางลูกตรงกลางเออ แล้วก็ปิดไว้อย่างนี้ฮะเพื่อที่ เฮ้ยพี่พี่
หืม
รอข้างล่างรอข้างล่าง
เดี๋ยวไปรออยู่รออยู่
รับรองมาเกลื่อน
ใช่เหรอมันจะขนาดนั้นได้เหรอ
รับรองมาเกลื่อนแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว และทีนี้นาทีจากต่อแต่ต่อจากนี้ไป เราจะทำการปล่อยฝูง Enderman ที่บ้าคลั่ง เพื่อให้มันตกในตรงนี้แล้วมันจะร่วงลงไปตายด้วยน้ำมือของเรานั่นเอง
แบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ว
อะไร
โอ้วไม่นะไม่อุ้ยอุ้ยพี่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 โอ้โอ้โอ้ยไม่มีอะไรเมื่อกี้มดกัดแขน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้มือแขน
มา <laughs> ไม่ไม่ใช่มดกัดแขนในเกมทุกคน
ไหนดิลงมาลงมาแล้วรออยู่รออยู่ลงมา
คือมดกัดแขนในชีวิตจริงอะ
โอ้โหกูนึกว่า มด Enderman กัดแขน
ไปเลยหลวงพ่อเออเออเรียบร้อยโอ้โหโคตรเยอะ
เออ สวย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 
โอ้พระเจ้าเปิดเสียงได้ไหมโอ้โอ้โหโคตรเยอะเอาเอาเอา
มันไกลอะตีไม่ถึงโอเค
ไปเดี๋ยวพี่พยายามทุบพยายามทุบพยายามทุบเดี๋ยวนะอันนี้
โอ้อย่างรู้ว่ะโอเคเราก็จะได้ประมาณนี้เออรวยอยู่รวยอยู่
รัวปะรัวปะ โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอ้มันยังไม่จบอีกเหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะเราจะรวยแล้วว่ะเนี่ยคือเราจะต้องเอาน้ำมาตันไว้เว้ยทุกคนเพื่อที่จะไม่ให้เจ้า
เอ้ยแค่นี้แหละ
Enderman เนี่ยมันไอ้นี่ลงไปเว้ย
เราไปไหน
เออมันจะได้ไม่ต้อง warp ไปที่อื่นไง
โอ้
ตีแล้วผ้าเดี๋ยวเขาปิดเสียงสิ่งมีชีวิตที่เป็นศัตรูโอ้โหเลเวล
สวยสวยสวย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวตรงนี้เปิดไปเลย
ใช่เหรอ
ให้เราขึ้นไปได้เลยไม่งั้นแขนมันไม่ถึงนี่แค่นี้เราก็จะสามารถ
อ๋อ โอ้โห
ฟาร์มเลเวลได้แบบชิวๆแล้วน้อง
ใช่ โอเคเราประมาณนี้แหละเราไม่ได้อะไรเยอะเราไม่ต้องการเวลไงตอนนี้
เออเรียบร้อยโอ้ย easy
ทรัพยากรเราไม่ค่อยมี
โอเคหลังจากเราทำอันนี้เสร็จแล้วเวียว่าเราควรที่จะไปทำหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ต่อเว้ย
ใช่
ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่เวฟว่าพี่เวฟจะไปฟาร์มเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
หืม
ฟาร์ม diamond
พวก diamond พวกแร่ต่างๆนะครับผมเนาะเพื่อเราจะต้องใช้
เออแต่ว่าต้องไปฟาร์มเพชร
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยมาขวางอะเราอะ
เบบ อื
ผมกำลังจะตีเลยเนี่ย
ม จะตีมันทำไมเราเดินผ่านเฉยๆก็ได้โอ้เดี๋ยวไอ้ทุกคนจะฆ่าพี่อะ
เนี่ยแล้วมึงที่ตกใจ เปล่าไม่ได้จะฆ่าพี่แต่ว่าเนี่ยมาขวางอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันฆ่าไปทีหนึ่งแล้วตอนตอนมันระเบิดมังกรอะ
เราอะ <laughs>
จำวันนั้นยังไม่ลืม
โอเคทุกคน ก็เดี๋ยว part หน้านะครับผมเดี๋ยวเวียว่าเวียต้องไปฟาร์มเขาเรียกว่าอะไรฟาร์มเพชรไว้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ใช่
part หน้าเดี๋ยวเราไปล่า slime กันแล้วก็เดี๋ยวเราขยายพันธุ์หมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันเว้ย
ใช่ครับผม
ก็ในอนาคตถ้า
ทำหลายอย่างอะพัดหน้า
ว่าเราขยายหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เสร็จแล้วมีมรกตเยอะแล้วผมว่าเราควรที่จะสร้างอาณาจักรของเราเพิ่มเติมเว้ย
โอ้ทำไมอะครับทำไมอะ
เออคือผมจะสร้างแน่นอนนะไม่ต้องห่วงว่าแบบว่าพี่เว็บจะสร้างแค่นี้ใช่ไหมไม่ต้องห่วงนะครับ
ไม่ครับอีกเยอะครับอีกเยอะ
เราจะสร้าง เยอะแน่นอนอ่าโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้า part นี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับผม
บายบายครับผม
ไม่ต้องบ๊ายบายได้ไหม
ทำไมอะก็บายบายให้น้องเขาบายบายเราด้วยบายบายนะพี่อะไรเงี้ย
เกลียด บ๊ายบายครับผม